และนี่คือ ห้า เคล็ดลับความสำเร็จจากบุคคลที่เกิดราศีมีน ที่เป็นบุคคลระดับโลก หากชาวราศีมีนนะครับนำไปใช้จะมีความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน ข้อหนึ่งนะครับ ราศีมีนเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ เป็นผู้มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ซ้ำใคร เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์นี้สร้างทฤษฎีสัมพันธภาพที่เปลี่ยนแปลงโลกวิทยาศาสตร์ คนราศีมีนควรพัฒนา ให้ตัวเองใช้ความคิดสร้างสรรค์บ่อยๆ และสร้างสิ่งใหม่ๆบ่อยๆ และก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้คิดและทดลองสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณมีความสำเร็จได้ สอง คุณต้องยอมรับและใช้ความอ่อนไหวให้เป็นประโยชน์ อย่างเรื่องราวของ บุคคลหนึ่งที่ชื่อรารีฮันน่านะครับ เขาใช้ความอ่อนไหวเนี่ยนะฮะในการสร้างสรรค์เพลงที่มีความลึกซึ้งเข้าถึงผู้คนทั่วโลก ราศีมีนหากมีการยอมรับตัวเองแล้วก็ใช้ความอ่อนไหวของตนไปในทางสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรีหรือการแสดงออกความรู้สึกในการทำงาน มีโอกาสจะมีความสำเร็จได้ สาม ราศีมีนเป็นคนที่กล้าที่จะเดินตามความฝันของตัวเองนะครับ ตัวอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์นะฮะซึ่งเกิดราศีเดียวกับคุณเนี่ยนะเขามีความกล้าที่จะเดินความฝันของตัวเองนะไม่ยอมฟังใครเลยนะครับ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวและอุปสรรคมากมาย เขาสร้าง Apple ให้เป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ฉะนั้นคนราศีมีน ควรกล้าที่จะเดินความฝันและไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรค และเชื่อมั่นในตัวเองและพยายามอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่ความสำเร็จ สี่ คนราศีมีนเป็นคนที่เก่งในการสร้างสมดุลชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ดิวแบลลี่มอร์นะครับ ผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดงและการผลิต ภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็ เขาเนี่ยเป็นคนสร้างสมดุลการทำงานและชีวิตส่วนตัวได้เป็นอย่างดีนะฮะ คนราศีมีนเนี่ยนะควรที่จะเรียนรู้ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตส่วนตัว ดูแลสุขภาพจิตและสุขภาพกายนะเป็นสิ่งสำคัญด้วย ห้า ราศีมีนเป็นคนที่คิดบวกอยู่แล้วนะพยายามขยายความบวกของตัวเอง อย่าเอาสิ่งลบๆเข้ามาสู่ดวงชะตา ในใจตัวเองด้วยนะราศีมีนเนี่ย ก็มี ที่ใช้ความคิดบวกมากๆ ก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับเขาใช้ความคิดบวกในการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตและอาชีพของเขานะฮะในช่วงหนึ่งเขามุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้จนกลายเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ นะฉะนั้นแนวทางตรงนี้ราศีมีนควรใช้ความคิดบวกและมองโลกในแง่ดี การมีทัศนคติที่ดีจะทำให้ สามารถเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายได้ สรุปแล้วเนี่ยห้าแนวทางนะครับที่จะทำให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จนะฮะควรเน้นขยายไปที่ความคิดสร้างสรรค์ความอ่อนไหวความกล้าในการเดินตามความฝันและการสร้างสมดุลในชีวิตและการมีความคิดบวกฉะนั้นแล้วนะครับคุณจะประสบความสำเร็จดังบุคคลที่ผมยกตัวอย่างที่เกิดราศีเดียวกับคุณซึ่งเป็นบุคคลระดับโลกแน่นอนนะครับให้คุณดูตามวันที่ข้างบนเพราะว่าผมอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะครับในช่วงวันที่ในการทำนายคลิปนี้ดูดวงกับลูกศิษย์ทักไลน์ผมไปนั่นแหละเนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงเนี่ยคนนี้เขาได้รับไฟล์เสียงแล้วเขาบอกแม่นมากขอบคุณครับเนี่ยมีหลายท่านดูเนี่ยเห็นไหมคนนี้บอกแม่นมากค่ะเนี่ย คนนี้บอกขอบพระคุณค่ะทำนายตรงมากๆนะ
นี่คือวิธีการเสริมดวงชะตาแบบโบราณกาลนะครับที่บรรดาเกจิอาจารย์พระโบราณอาจารย์ ท่านใช้เสริมดวงชะตานะครับแม้กระทั่งแม่ทัพนักรบนะครับท้าวพญาพ่อค้าในอดีตนะครับใช้เสริมดวงชะตาเป็น ยันโบราณจากวิถีชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีช่วงที่ดวงขึ้นดวงตก นะครับคนเราจะ แก้ดวงไม่ได้นะครับเพราะเป็นอำนาจแห่งกรรมนะครับท่านก็เลยมีการใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกปักรักษาชะตาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินนะครับบางคนหาทรัพย์ได้น้อยมันก็ปรากฏในร่างชะตานะครับ นะก็จะอุ้มชูให้ดีขึ้นนะครับบางคน หาทรัพย์ได้เยอะนะครับกับมีรายจ่ายมีเหตุให้ถูกโกงเก็บไว้ไม่อยู่นะครับอาจจะเป็นภัยในเรื่องของร่างกายนะครับถูกทำร้ายนะเมื่อมีกรรมก็มีโอกาสที่จะถูกทำร้ายนะครับถูกลอบฆ่าลอบสังหารนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะบางคนเนี่ย ภัยในด้านของร่างกายเนี่ยบางคนก็เจ็บป่วยก็มีนะครับนะครับเป็นยันสายพุทธคุณนะครับใช้ปกปักรักษาดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางจิตใจนะครับนะเมื่อท่านสวดมันก็จะเหมือนยาบำรุงจิตใจนะครับด้วยนะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินร่างกายจิตใจนะครับหรือเรื่องใดๆนะครับยันนี้จะช่วยอุ้มชูอุดหนุนดวงชะตาของท่านนะครับยันนี้มีประสบการณ์บอกกล่าวรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะอย่าง ล่าสุดเนี่ย เพิ่งได้ไปนะครับนะเอามาให้ดูก็จะปิด มาข้อมูลเป็นความลับเสมอนะคือท่านใดให้เปิดเผยชื่อจึงจะเปิดเผยได้นะครับตอนนี้รับงานรับเหมาก่อสร้าง นะครับเข้าเยอะมากคิวยาวถึงปีหกเจ็ดขอบพระคุณครับอาจารย์นะครับก็เพิ่งได้ยันไปเองนะบางคนเนี่ยนะครับ ก็เงินล้านนะครับเข้าทันตาเห็นนะครับอันนี้ก็เพิ่ง ไม่กี่วันนี้เองนะนะครับ อันนี้เขาอยู่ต่างประเทศฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมของเงินแกมาสองปีไม่ได้มาสดๆหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันคือเรื่องจริงกราบขอบพระคุณอาจารย์ นะครับแล้วก็โชว์เงินหนึ่งล้านในบัญชี นะครับนะสดๆเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับนะที่บอกกล่าวเข้ามานะครับนะบางคนเนี่ยเกิดช้าเกิดเร็วนะครับเอาไปเนี่ยไม่ใช่ว่าหนึ่งเดือนจะต้องเกิดเท่าเขาหนึ่งวันจะต้องเกิดเท่าเขามันเหมือนกับ พระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่เป็นยันสายพุทธคุณอักขระเกี่ยวโยงกับศาสนานะครับการจะได้ถึงซึ่งความดีนะครับต่างๆเราต้องละนิวรณ์ห้าในการสวดบูชานะครับบางคนเนี่ยละนิวรณ์ห้าตั้งแต่ได้ไปก็มีโอกาสเกิดโชคต่างๆหลั่งไหลเข้ามานะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระยะเวลามันบอกกล่าวกันแน่นอนไม่ได้แล้วแต่เหตุบุคคลนะครับนะต้องสวดไปเรื่อยๆสิ่งอัศจรรย์เสริมดวงท่านแน่นอนนะครับยันนี้วันนี้สวัสดี